คุณกำลังกังวลกับตัวเลขไขมันในเลือดทุกครั้งที่ไปตรวจสุขภาพอยู่หรือเปล่าครับ คุณกำลังรู้สึกว่าร่างกายของคุณมันหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ อ่อนเพลีย และหัวใจของคุณกำลังต้องทำงานหนักขึ้นหลังจากที่อายุเลยเลข 6 มาใช่ไหมครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมบอกคุณว่า ผู้สูงอายุหลายล้านคนกำลังมองข้าม ยาอายุวัฒนะโบราณขนาดหนึ่งไปอย่างไม่ตั้งใจ เป็นยาวิเศษที่ราคาถูกจนไม่น่าเชื่อ ซึ่งอาจจะนอนสงบนิ่งอยู่ในครัวของคุณเองในตอนนี้ แต่กลับมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณไปได้อย่างสิ้นเชิง นี่ไม่ใช่คำสัญญาที่เลื่อนลอยนะครับ ในวิดีโอวันนี้ เราจะไม่พูดถึงยาเม็ดราคาแพงจากตะวันตกที่มีผลข้างเคียงมากมาย แต่เราจะมาเปิดม่านความลับของสูตรยาพื้นบ้านที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วนับพันปี นั่นคือกระเทียมดองน้ำผึ้ง แต่เดี๋ยวก่อนครับ คุณอาจจะกำลังคิดว่า โอ๊ย ของนี้ฉันรู้แล้ว แต่ผมกล้ารับรองกับคุณเลยว่า 99% ของผู้คนกำลังทำมันผิดวิธีครับ กำลังทำให้มันสูญเสียสรรพคุณทางยาอันล้ำค่าไปทั้งหมด พวกเขากำลังเปลี่ยนยาวิเศษสีทองให้กลายเป็นแค่เครื่องปรุงรสธรรมดาธรรมดา ผมจะแสดงให้คุณเห็นถึงวิธีทำที่ถูกต้อง ทีละขั้นตอนทุกรายละเอียด เพื่อเปลี่ยนกระเทียมดองน้ำผึ้งโหลนั้นของคุณ ให้กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการปกป้องสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของคุณ และขอให้อยู่กับผมจนถึงวินาทีสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับ เพราะในตอนท้ายวิดีโอผมมีของขวัญสุดพิเศษมามอบให้ครับ นั่นคือเมนู 30 วันล้างพิษหลอดเลือด ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะโดยผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการชั้นนำเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะ ผมจะบอกวิธีที่คุณจะได้รับมันไปเลยฟรีๆ เพื่อเป็นคำขอบคุณที่คุณใส่ใจในสุขภาพของตัวเองครับ หากคุณเชื่อว่าสุขภาพคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด และธรรมชาติได้ซ่อนความลับอันยิ่งใหญ่ไว้เสมอ ช่วยผมทำสิ่งเล็กๆ สักหนึ่งอย่างได้ไหมครับ ตอนนี้เลยครับ ช่วยกดปุ่มไลค์และปุ่มแชร์วิดีโอนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ให้กับคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย หรือใครก็ตามที่คุณห่วงใย มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลก็ได้ครับ เมื่อเราก้าวข้ามธรณีประตูของวัย 60 อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรากังวลมากที่สุดครับ มันคือตัวเลขบนเครื่องวัดความดันโลหิตหรือเปล่า หรือมันคือความกลัวทุกครั้งที่อากาศเปลี่ยนแปลง แล้วร่างกายก็เริ่มปวดเมื่อยอ่อนล้า เรากลัวว่าแค่ไข้หวัดธรรมดา ก็อาจจะทำให้เราต้องนอนซมเป็นสัปดาห์ไม่หายนอ เรากลัวว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราจะไม่แข็งแรงพอที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคอีกต่อไป มันเป็นความกลัวที่มีอยู่จริงครับเรากลัวที่จะกลายเป็นภาระของลูกหลานของครอบครัว และนี่คือช่วงเวลาที่ประโยชน์สีทองข้อแรกของกระเทียมดองน้ำผึ้งจะแสดงพลังของมันออกมาครับมันคือนักรบมันคือโล่ที่แข็งแกร่งที่คอยปกป้องระบบภูมิคุ้มกันของคุณทำไมมันถึงทรงพลังขนาดนั้นนะ คำตอบอยู่ในสารประกอบมหัศจรรย์ที่มีอยู่ในกระเทียมอ ที่ชื่อว่า allicin ครับ allicin ได้รับการยอมรับทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นยาปฏิชีวนะตามธรรมชาติที่ทรงพลังอย่างยิ่งมีความสามารถในการต่อต้านแบคทีเรียไวรัสและเชื้อราแต่และนี่คือคำว่าแต่ที่ตัวใหญ่มากๆนะครับ allicin จะถูกปลดปล่อยออกมาก็ต่อเมื่อกระเทียมถูกทุบหรือบดเท่านั้นและที่สำคัญมันไม่เสถียรอย่างมากมันถูกทำลายได้ง่ายดายด้วยความร้อน ถ้าคุณนำกระเทียมไปปรุงสุกคุณก็ได้ฆ่า allicin ไปเกือบทั้งหมดแล้วโดยไม่รู้ตัว นั่นคือข้อผิดพลาดที่คนจำนวนมากกำลังทำอยู่ พวกเขาปรุงสุกกระเทียมและคิดว่าตัวเองกำลังได้รับประโยชน์ แต่เมื่อคุณนำกระเทียมที่ทุบแล้วไปดองในน้ำผึ้งแท้โอ้โหความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นครับน้ำผึ้ง ซึ่งตัวมันเองก็เป็นสารต้านแบคทีเรียและต้านการอักเสบตามธรรมชาติอยู่แล้วจะทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันที่สมบูรณ์แบบ มันไม่เพียงแต่จะช่วยรักษา allicin เอาไว้แต่ยังสร้างสภาวะการหมักอย่างช้าๆกระบวนการนี้ไม่เพียงแต่รักษาสรรพคุณทางยาไว้แต่ยังขยายพลังของกระเทียมให้เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวคุณกำลังสร้างเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นครับทุกเช้าที่ตื่นมาพร้อมกับส่วนผสมนี้1ช้อนชาคุณกำลังส่งกองทัพทหารที่แข็งแกร่งที่สุดเข้าไปในร่างกายของคุณพร้อมที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคใดๆก็ตามที่พยายามจะบุกรุกนี่ไม่ใช่งมงายนะครับ แต่มันคือการผสมผสานอย่างชาญฉลาดของภูมิปัญญาแพทย์แผนโบราณที่สืบทอดกันมานับพันปีแต่การเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวป้องกันเพิ่งจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แล้วศัตรูเงียบที่กำลังซ่อนตัวอยู่ข้างในล่ะครับ ผมกำลังพูดถึงสิ่งที่หมอชอบเรียกว่าฆาตกรเงียบใช่แล้วครับมันคือไขมันในเลือดคือคอเลสเตอรอลมีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่ากี่ท่านที่นี่ที่กำลังต้องกินยาลดไขมันในเลือดทุกวันมีกี่คนในพวกเราที่ใช้ชีวิตอยู่กับความกังวลตลอดเวลาถึงความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองแตกหรือตีบตันยาเหล่านั้นเราก็รู้กันดีว่ามันสิ้นเปลืองแค่ไหนและที่น่ากลัวกว่านั้นมันคือภาระหนักของตับของไตของเราเมื่อต้องใช้มันไปนานๆนี่คือจังหวะที่ประโยชน์สีทองข้อที่2ของกระเทียมดองน้ำผึ้งจะได้เฉิดฉายครับมันคือพนักงานทำความสะอาดหลอดเลือดที่ขยันขันแข็ง มันทำได้อย่างไรนะเลยครับ สารประกอบที่มีกำมะถันในกระเทียมโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะโจอีน ซึ่งเป็นสารที่เกิดขึ้นเมื่อกระเทียมถูกแปรรูป เมื่อมันรวมพลังเข้ากับเอนไซม์และสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ในน้ำผึ้ง มันจะทำหน้าที่เหมือนไม้กวาดอันทรงพลัง พวกมันช่วยกวาดล้างคราบไขมันเลวหรือที่เรียกว่า LDL ที่กำลังอุดตันหลอดเลือดแดงของคุณออกไป ในขณะเดียวกัน พวกมันก็ช่วยเพิ่มไขมันดีหรือ HDL ซึ่งเป็นไขมันที่มีประโยชน์ที่ช่วยปกป้องหัวใจของคุณ นี่ไม่ใช่การพูดลอยๆนะครับ มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายชิ้น แม้จะเป็นเพียงขนาดเล็ก แต่ก็ได้ชี้ให้เห็นว่าการบริโภคกระเทียมสดเป็นประจำ สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลรวมได้ถึง 5-10% ลองจินตนาการดูสิครับว่า เมื่อคุณนำมันมาผสานกับน้ำผึ้งในกระบวนการหมักที่ถูกต้อง พลังของมันจะถูกเสริมให้แข็งแกร่งขึ้นขนาดไหน คุณกำลังมอบวิธีแก้ปัญหาตามธรรมชาติให้กับร่างกายของคุณ เพื่อรักษาหลอดเลือดให้โล่งและสะอาดอยู่เสมอครับ และเมื่อหลอดเลือดของคุณสะอาด เมื่อกระแสเลือดของคุณไหลเวียนได้อย่างสะดวกโยทินอ ไม่มีการอุดตันอีกต่อไป ใครจะเป็นผู้ที่ขอบคุณคุณมากที่สุดครับ คุณเดาถูกแล้วครับ นั่นคือหัวใจของคุณนั่นเอง หัวใจเครื่องจักรผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนมาตลอด 60 70 หรือแม้แต่ 80 ปีที่ผ่านมา มันสมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับการทนุถนอมและปกป้องจากเรา ประโยชน์สีทองข้อที่ 3 และอาจจะเป็นประโยชน์ที่ชี้เป็นชี้ตายสำหรับใครหลายคนเลยทีเดียว นั่นคือความสามารถในการปกป้องหัวใจและรักษาเสถียรภาพของความดันโลหิตครับ ส่วนผสมของกระเทียมดองน้ำผึ้งนี้เปรียบเสมือนเพื่อนแท้ของความดันโลหิตครับ มันช่วยผ่อนคลายผนังหลอดเลือดของคุณ ลองนึกภาพหลอดเลือดของเราเหมือนกับท่อยางนะครับ เมื่อมันแข็งตัวหรือหดเกร็ง หัวใจก็ต้องบีบตัวแรงขึ้นเพื่อส่งเลือด ซึ่งทำให้เกิดความดันโลหิตสูง กระเทียมและน้ำผึ้งน่ะจะช่วยทำให้ท่อยางนั้นนุ่มและผ่อนคลายลง ทำให้เลือดไหลเวียนได้ง่ายขึ้น ความดันที่กระทำต่อผนังหลอดเลือดก็ลดลง และหัวใจของคุณก็ไม่ต้องทำงานหนักเกินกำลังอีกต่อไป มันเหมือนกับการที่คุณบำรุงรักษาเครื่องยนต์ของคุณทุกวันด้วยเชื้อเพลิงเกรดพรีเมียม ผมอยากเล่าเรื่องราวเล็กๆ จากผู้ชมทางบ้านท่านหนึ่งให้ฟัง เราขอเรียกท่านว่าคุณป้าสมศรีก็แล้วกันนะครับ คุณป้าเขียนมาเล่าให้ผมฟังว่า ท่านเป็นโรคความดันโลหิตสูงมากกว่า 10 ปี ตัวเลขมักจะอยู่ที่ราวๆ 150 หรือ 160 ตลอด ท่านเริ่มทานกระเทียมดองน้ำผึ้ง 1 ช้อนชาทุกเช้า โดยทำตามสูตรที่ผมกำลังจะบอกคุณในอีกสักครู่นี้อย่างเคร่งครัด ท่านเล่าว่าหลังจากผ่านไป 3 เดือน ท่านไปตรวจสุขภาพตามนัด คุณหมอของท่านถึงกับประหลาดใจ ความดันของคุณป้าคงที่อยู่ที่ประมาณ 135 โดยที่ไม่ต้องเพิ่มยาเลย ท่านรู้สึกตัวเบาสบายขึ้น นอนหลับได้สนิทขึ้นแน่นอนครับ และผมต้องขอย้ำตรงนี้เลยว่า นี่ไม่ใช่ยารักษาโรค และมันไม่สามารถทดแทนยาที่คุณหมอสั่งจ่ายได้ แต่มันคือการบำบัดแบบธรรมชาติที่ช่วยสนับสนุนได้อย่างยอดเยี่ยมครับ มันช่วยสนับสนุนหัวใจของคุณ ช่วยให้หัวใจของคุณแข็งแรงขึ้นในทุกๆวัน แต่คุณรู้ไหมครับ เราพูดถึงเรื่องภูมิคุ้มกัน เราพูดถึงไขมันในเลือด เราพูดถึงหัวใจ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าศัตรูตัวฉกาจที่เป็นต้นตอร่วมกันของทั้ง3ปัญหานั้นคืออะไร ศัตรูที่ทำให้เกิดอาการปวดตามข้อกระดูก ศัตรูที่ทำให้เกิดความแก่ก่อนวัย ศัตรูที่แม้กระทั่งมีส่วนทำให้เกิดมะเร็ง มันคือการอักเสบเรื้อรังครับ อาการปวดหลังปวดเอวของคุณในทุกเช้าที่ตื่นนอน หัวเข่าของคุณที่ส่งเสียงก๊อบแก๊บทุกครั้งที่ลุกขึ้นยืน ผิวหนังของคุณที่ปรากฏริ้วรอยเหี่ยวย่น นั่นแหละครับคือการอักเสบ มันคือเปลวไฟที่คุกรุ่นเผาผลาญร่างกายของคุณจากภายใน และประโยชน์สีทองข้อสุดท้าย ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ผนึกประโยชน์ข้ออื่นๆทั้งหมดไว้ด้วยกัน นั่นคือความสามารถในการต้านการอักเสบอันน่าอัศจรรย์ของกระเทียมดองน้ำผึ้งครับ กระเทียมได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งอาหารต้านการอักเสบ ส่วนน้ำผึ้งโดยเฉพาะน้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งสีเข้มนั้น เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่เรียกว่าโพลีฟีนอลเมื่อคุณนำซูเปอร์ฮีโร่ทั้งสองนี้มารวมกัน คุณกำลังสร้างกองทัพดับเพลิงที่แข็งแกร่งที่สุดครับ ทุกๆช้อนที่คุณทานเข้าไปในตอนเช้า ก็เหมือนกับ น้ำเย็นหนึ่งขันที่สาดเข้าไปดับไฟที่กำลังคุกรุ่นนั้น มันช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด มันช่วยให้ข้อต่อของคุณทำงานได้ลื่นไหลขึ้น มันมอบความรู้สึกเบาสบาย ปลอดโปร่ง และเปี่ยมไปด้วยพลังงานให้กับคุณ นี่ไม่ใช่แค่การมีอายุยืนยาวครับ แต่มันคือการมีชีวิตที่แข็งแรง มีชีวิตที่ปราศจากความเจ็บปวด แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่างที่ผมได้บอกคุณไปตั้งแต่ตอนต้น ประโยชน์สีทองทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อและก็ต่อเมื่อคุณทำมัน ถูกวิธีเท่านั้นครับ 99% ของผู้คนกำลังทำผิด และผมจะบอกคุณเดี๋ยวนี้เลย คุณไม่สามารถแค่สับกระเทียมแล้ว เทน้ำผึ้งใส่ในโหลพลาสติก นั่นคือการโยนมันทิ้งครับ การทำแบบนั้นไม่เพียงแต่จะไม่ได้ผล แต่ยังอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ด้วย เพื่อที่จะทำให้มันถูกต้อง เพื่อที่จะสร้างยาอายุวัฒนะที่แท้จริง คุณต้องฟังทุกคำที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ให้ดีครับ ข้อแรกเรื่องของวัตถุดิบ กระเทียม คุณควรจะใช้กระเทียมโทนของไทยเราครับ กระเทียมหัวเล็กๆที่อาจจะมีเปลือกสีม่วงนิดๆแต่มันหอมและเผ็ดร้อนอย่างมาก นั่นแหละครับคือกระเทียมที่มีสรรพคุณทางยาสูง อย่าใช้กระเทียมจีนหัวใหญ่ๆที่ขาวจั๊วะแต่ไม่มีรสชาติไม่ค่อยมีสรรพคุณทางยาครับ ข้อ 2 น้ำผึง ต้องเป็นน้ำผึงป่าแท้หรือน้ำผึงดิบที่ไม่ผ่านกระบวนการใช้ความร้อน น้ำผึงที่วางขายในซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่ที่ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์หรือน้ำผึงผสมน้ำตาล มันจะสูญเสียเอนไซม์อันล้ำค่าและความสามารถในการต้านแบคทีเรียไปหมดแล้ว ถ้าจะให้ดีที่สุด ควรใช้น้ำผึงสีเข้ม เพราะมันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าครับ ข้อ 3ม และนี่คือความลับที่สำคัญที่สุดที่น้อยคนจะบอกคุณ นั่นคือวิธีการจัดการกับกระเทียมครับ คุณห้ามหั่นกระเทียมด้วยมีดเด็ดขาด เวลาคุณหั่นพื้นที่สัมผัสของเซลล์มันน้อยเกินไป คุณต้อง ทุบหรือบุบพอแตกครับ แค่ทุบเบาๆให้หัวกระเทียมมันแตกออก ทำไมเหรอครับ เพราะว่าก็ต่อเมื่อโครงสร้างเซลล์ของกระเทียมถูกทำลายเท่านั้น สารอโลอินถึงจะได้เจอกับเอนไซม์อโลอิเนสเพื่อสร้างเป็น allicin ขึ้นมาครับ การทุบคือวิธีที่ดีที่สุดในการปลดปล่อย allicin ออกมาให้ได้มากที่สุด ข้อ 4 ภาชนะที่ใช้ห้ามใช้โหลพลาสติกโดยเด็ดขาด พลาสติกสามารถปล่อยสารพิษที่เป็นอันตรายออกมาได้ เมื่อมันสัมผัสกับกรดอ่อนๆในน้ำผึ้งและกระเทียมมอ คุณต้องใช้ โหลแก้วเท่านั้นครับ โหลแก้วที่สะอาด ผ่านการลวกน้ำร้อนและตากแดดหรืออบให้แห้งสนิท ต้องไม่มีน้ำเปล่าหลงเหลืออยู่แม้แต่หยดเดียว ข้อ 5 กระบวนการดอง คุณใส่กระเทียมที่ทุบแล้วลงไปในโหล ควรใส่แค่ประมาณ2ใน3ของโหลก็พอครับ จากนั้นค่อยๆรินน้ำผึ้งแท้ลงไป จนกระทั่งน้ำผึ้งท่วมกระเทียมทั้งหมด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีกลีบกระเทียมลอยอยู่เหนือน้ำผึ้ง เพราะมันจะทำให้เสียได้ง่าย ปิดฝาให้สนิท และขั้นตอนสุดท้ายความอดทนครับ นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ขาดไป คุณไม่สามารถทานมันได้ในวันรุ่งขึ้นทันที คุณต้องปล่อยให้มันหมักครับ เก็บโหลกระเทียมน้ำผึ้งไว้ในที่มืดและเย็น พ้นจากแสงแดดโดยตรง คุณต้องทิ้งมันไว้ตรงนั้น อย่างน้อยที่สุดคือ 2 สัปดาห์ครับ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดคือ 3 สัปดาห์ถึง 1 เดือน ในช่วงเวลานี้ กระเทียมจะคายน้ำออกมา น้ำผึ้งจะเหลวขึ้นเล็กน้อย และกระบวนการหมักอันมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น นี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่ยาวิเศษกำลังถูกสร้างขึ้น กระเทียมจะลดความเผ็ดร้อนลง กลายเป็นเนื้อนุ่มหนึบและหอมขึ้น ส่วนน้ำผึงก็จะดูดซับสรรพคุณทางยาของกระเทียมไว้ทั้งหมด นั่นแหละครับ ถึงจะเป็นกระเทียมดองน้ำผึงที่ถูกต้องตามตำรับ ส่วนวิธีรับประทานนั้นก็แสนจะง่ายดายครับ ในทุกๆเช้าตอนที่ท้องยังว่าง ก่อนอาหารเช้าสัก 30 นาที ให้คุณใช้ช้อนไม้หรือช้อนกระเบื้องที่สะอาดและแห้ง ตักส่วนผสมนี่ขึ้นมา 1 ช้อนชาครับ เอาทั้งเนื้อกระเทียม 1 หรือ 2 กลีบและน้ำผึงไปด้วย คุณสามารถเคี้ยวและกลืนได้เลย หรือจะผสมกับน้ำอุ่น 1 แก้วก็ได้ครับ เพียงแค่วันละ 1 ช้อนชาเท่านั้น นั่นคือทั้งหมดที่คุณต้องการครับ แน่นอนครับว่า นี่คือการบำบัดเพื่อสนับสนุนสุขภาพ มันไม่ใช่ยาและไม่สามารถทดแทนยารักษาโรคได้ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะอาหารที่รุนแรง หรือมีความดันโลหิตที่ต่ำมากๆ ควรจะปรึกษาแพทย์ประจำตัวของคุณก่อนที่จะเริ่มรับประทานนะครับ แต่สำหรับผู้สูงอายุส่วนใหญ่แล้ว นี่คือของขวัญล้ำค่าจากธรรมชาติครับ เอาละครับ เราได้ร่วมกันสำรวจ4ประโยชน์สีทองของกระเทียมดองน้ำผึ้ง เมื่อทำอย่างถูกวิธีกันไปแล้ว เราได้เห็นแล้วว่าเพียงแค่1ช้อนชาเล็กๆในทุกเช้า มันไม่ใช่แค่เพียงอาหาร แต่มันคือโล่ที่แข็งแกร่งสำหรับระบบภูมิคุ้มกันของคุณ ช่วยให้คุณต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ มันคือพนักงานทำความสะอาดที่ขยันขันแข็ง คอยกวาดล้างไขมันในเลือด ทำให้หลอดเลือดของคุณสะอาดและโล่งโปร่ง มันคือบอดี้การ์ดผู้ภักดีที่คอยปกป้องหัวใจของคุณ ช่วยให้ความดันโลหิตของคุณมีเสถียรภาพมากขึ้น และมันคือนักดับเพลิงผู้กล้าหาญที่คอยดับไฟอักเสบที่คุกรุ่นอยู่ภายใน บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามข้อกระดูกของคุณนอ มันคือพิธีกรรมการดูแลสุขภาพประจำวันที่เรียบง่าย ราคาประหยัด แต่ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งอย่างยิ่งครับ และตอนนี้ตามที่ได้สัญญาไว้ครับ ขอบคุณที่คุณอดทนอยู่ด้วยกันมาจนถึงวินาทีนี้ ผมมีของขวัญสุดพิเศษสำหรับคุณนอ ผมใช้เวลาหลายสัปดาห์ทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ เพื่อรวบรวมเมนู 30 วันล้างพิษหลอดเลือด ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับรสปากและสภาวะร่างกายของคนสูงวัยในประเทศไทยโดยเฉพาะครับ นี่ไม่ใช่แค่รายการอาหาร แต่มันคือแผนการกินอย่างละเอียดที่ทำตามได้ง่าย ปรุงง่าย ช่วยให้คุณทานอาหารได้อร่อย แต่ยังคงมีสุขภาพที่ดีครับ และเพื่อที่จะได้รับคู่มือฉบับนี้ไปเลยฟรีๆ ทั้งหมดที่คุณต้องทำก็คือสิ่งง่ายๆ เพียงอย่างเดียวครับ เลื่อนลงไปที่ช่องแสดงความคิดเห็น หรือช่องคอมเมนต์ข้างล่างวิดีโอนี้ และพิมพ์คำว่าสุขภาพดีให้ถูกต้องนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ เพียงแค่คอมเมนต์คำว่าสุขภาพดี ทีมงานของเราจะเห็นคอมเมนต์ของคุณ และจะส่งลิงก์เพื่อให้คุณดาวน์โหลดของขวัญสุดพิเศษนี้ไปเลยครับ อย่าลังเลนะครับ ของขวัญนี้มีจำนวนจำกัดครับ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ หากคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แม้เพียงเล็กน้อย ช่วยเราอีกสักครั้งนะครับ ด้วยการกดปุ่มไลค์ กดแชร์วิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆ ครอบครัว และคนที่คุณห่วงใย และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆ ที่อยู่ข้างๆด้วยนะครับ นั่นเป็นวิธีเดียวที่คุณจะไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆ ที่เราจะนำมาแบ่งปันในวิดีโอต่อๆไปครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ ขอให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุขในทุกๆวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ